สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมนะคะ เจอกันค่ะช่วงค่ำๆนะคะ ของวัน วันศุกร์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันพืชมงคลนะคะ เป็นวันสำคัญเนาะ วันนี้แม่ค้ามีมี่นะคะ ที่เป็นด้ามบ้องเหล็กรางรถไฟมาจัดโปรโมชั่นในวันสำคัญวันนี้ให้พี่ๆได้ เอาไปใช้งานกันค่ะ วันนี้ทั้งหมด สิบสาม เล่มนะคะ เป็นด้ามบ้องเหล็กรางรถไฟทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้เนาะเมื่อกี้แม่ค้าจะทำคลิปมารอบหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าฝนฟ้าลงนะคะ ฝนตกแรงมากนะคะ ฟ้าร้องครึ้มเลยค่ะแม่ค้าก็ต้องหยุดนะคะ แล้วก็เริ่มทำใหม่ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วเนาะเดี๋ยวมาดูเล่มแรกนะคะว่าสเปคยังไงนะคะ ชุดนี้ มาดูเล่มที่หนึ่งค่ะแม่ค้าไม่ได้ไล่ความยาวนะคะ คือจับมาเล่มไหนก็วัดสเปคแล้วก็วางวางวาง <laughs> ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไอ้วัดจากไอ้ สั้นไปหายาวเนาะแต่ว่าความยาวของเขาจะก็จะไล่ๆกันนะคะ อยู่ที่ประมาณเก้านิ้วสิบนิ้วไม่เกินสิบเอ็ดนิ้วนะคะ ชุดนี้ค่ะ มาดูเล่มที่หนึ่งนะคะ เล่มนี้ค่ะ มันจะมืดหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ประมาณหกโมงครึ่งเนาะเมื่อกี้จะมาตั้งแต่ก่อนหกโมงแล้วนะคะฝนฟ้าลงค่ะ <laughs> หยุดไปแป๊บหนึ่งเล่มที่หนึ่งค่ะ กว้าง สองจุดสี่ ยาวเก้านิ้วสันหกมีน้ำหนักห้าร้อยกรัมเล่มนี้นะคะ แม่ค้าจะค่อนข้างพูดเร็วหน่อยเนาะเดี๋ยว มันจะมืดไปกว่านี้เนาะ เพราะว่าไอ เราใช้แสงนะคะ ใช้แสงธรรมชาติช่วยนะ <laughs> เราไม่ได้มีไฟแบบ ไฟส่องเหมือนคนอื่นเขาเนาะเราใช้แสงของธรรมชาติช่วยค่ะ <laughs> ทุกวันนี้นะคะแม่ค้าไม่ได้ทำคลิปตอนกลางคืนเลยเนาะเห็นคนอื่นเขาทำคลิปตอนกลางคืนแต่แม่ค้าต้องใช้ช่วงที่อ่ามีแสงนะคะ แล้วก็ไม่แดดจัดแบบนี้ค่ะ เล่มนี้เล่มที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเล่มที่สองค่ะ กว้าง สองจุดสี่ ยาว สิบ นิ้วสันหกมีน้ำหนักห้าร้อยกรัมนะคะ เล่มนี้เล่มนี้อ่าชุดนี้นะคะจะเป็นทรงเหน็บนะคะ ทรงเหน็บ ออกปาดตานิดๆนะคะ เป็นด้ามบ้องค่ะ ด้ามจับของเขาเนี่ยอยู่ที่ห้านิ้วนะคะ ทุกเล่มเลยค่ะ คมกริบเลยค่ะ มาเร็วไปเร็วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพายุจะมาอีกรอบหนึ่งสามค่ะ กว้าง สองจุดสี่ ยาว สิบ นิ้วสันหกมีน้ำหนักห้าร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เล่มนี้ อ๋อมันก็ค่อนข้างมืดเนาะไหมคะ ก็หามุมไม่ค่อยได้นะคะ มุมนี้น่าจะเป็นมุมที่อ่าแสงแจ่มสุดแล้วค่ะ <laughs> มุมนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เกือบจะทุ่มนึงแล้วนะคะ เนี่ย พายุมาขั้นก่อน ฟ้าฝนมาขั้นนะคะแม่คะก็เลยทำไม่ได้เลย ต่อไปเล่มสี่เล่มนี้ค่ะ กว้าง สองจุดสี่ ยาว สิบจุดสอง สันหกมีน้ำหนักห้าร้อยกรัมนะคะ อ่าปกติเล่มนี้นะคะ ทุกเล่มเนาะแม่ค้าจะขายอยู่ที่เล่มละแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ชุดนี้เป็นชุดโปรโมชั่นเอ่อวัน พืชมงคลนะคะแม่ค้าให้ราคาเล่มละแปดร้อยบาทค่ะ พร้อมพร้อมฝักพร้อมส่งนะคะ เหล็กรางรถไฟเป็นเหล็กที่แข็งเหนียวนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะด้ามบ้องเนาะจะเป็นเอ่อ เป็นชุดที่ทำยากนะคะ ด้ามบ้องเขาจะเป็นเอ่อแบบที่ทำยากนะคะเพราะว่าแล้วก็ทำใช้เวลาในการทำด้วยค่ะ เพราะว่าด้ามของเขาเนี่ยมันจะยากตรงทำด้ามแบบนี้นะคะ พับด้ามแบบนี้ค่ะ ค่อนข้างยากนะเพราะว่ามันเป็นเหล็กเนื้อแข็งนะคะ อ่าเล่มที่ห้าค่ะ กว้าง สองจุดสี่ ยาว สิบจุดหก สัน เจ็ด มิลนะคะ เล่มนี้สัน เจ็ด มิลน้ำหนัก ห้าร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ชุดนี้มี สิบสาม เล่ม ความน้ำหนักของเขาก็ ห้าร้อยถึงห้าร้อยห้าสิบ กรัมเนาะ ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ เก้า นิ้ว ก็ สิบ นิ้ว ไม่เกิน สิบเอ็ด นิ้วนะคะ พี่ๆสนใจเล่มไหนนะคะ ก็ทักแอดไลน์นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง ได้เลยนะคะ เลือกได้เลยค่ะแม่ค้าไม่ได้ไล่เนาะว่าจากสั้นไปหายาวทุกทีจะไล่แบบว่าความสั้นก็ไล่ไล่ไล่กันไปนะคะวันนี้ เวลามีน้อยค่ะ จับมาก็ใส่ใส่ใส่เลย <laughs> ต่อไปเล่มหกค่ะ กว้าง สองจุดสี่ ยาว สิบเอ็ด นิ้วค่ะ สัน หก มิลน้ำหนัก ห้าร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ เป็นทรงเหน็บเนาะ สำหรับท่านไหนที่ชอบด้ามบ้องนะคะ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องเอ่อด้ามแตกด้ามร้าวนะคะ บางท่านเนี่ยก็นำเอาเชือกปอนะคะ พันพันตรงด้ามได้นะคะ มันก็จะแบบกระชับมืออีกทีนึงค่ะ ถ้าพันเชือกก็จะสวยไปอีกแบบนะคะแม่ค้าไม่ได้พันให้เนาะ เพราะว่าถ้าเราพันเชือกเนี่ยมันไม่มีรูรอยนะคะแม่แม่แม่ค้ากลัวพันแล้วมันมันไม่กระชับนะคะ แต่พี่ๆสามารถนำเชือกปอ เชือกปอเชือกหวายนะคะ สามารถพันด้ามอีกทีหนึ่งเพื่อความกระชับแล้วก็ไม่ลื่นเนาะเวลาเราใช้งานนะคะ เวลาเหงื่อเราออกอย่างนี้ค่ะ เล่มที่เจ็ดค่ะ กว้าง สองจุดสี่ ยาว สิบ นิ้ว สัน เจ็ด มีน้ำหนัก ห้าร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ทุกเล่มมีฝัก พี วี ซี ให้จัดส่งฟรีทั่วไทยปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ฟ้าก็ร้องครึมครึม เมื่อวานฟ้าร้องนะคะ ฟ้าร้องแล้วก็ฝนเออลมเยอะมากลมนี่แรงค่ะ แต่ว่า ไม่มีฝนนะคะ <laughs> ร้องแล้วก็เอ่อมีแต่ลมไม่มีฝน แต่วันนี้ไม่มีลมค่ะ แต่ฝนตกอย่างแรงเลยค่ะ วันนี้นะคะ เล่มที่แปดค่ะ กว้าง สองจุดสี่ ยาว สิบ นิ้ว สัน เจ็ด มีน้ำหนัก ห้าร้อยห้าสิบ กรัมเล่มนี้นะคะ ถ้าวันไหนมีลมนะคะ ก็จะไม่มีฝน แต่ถ้าวันไหนไม่มีลมนี่ฝนอย่างแรงเลยค่ะ ไม่รู้เป็นหน้าอะไรเนาะหน้าฝนหรือหน้าร้อนนะคะ ช่วงนี้เนาะ น่าจะใกล้ละใกล้หน้าฝนแล้วนะคะ ต่อไปเล่มเก้าค่ะ กว้าง สองจุดสี่ ยาว สิบจุดห้า สัน เจ็ด มีน้ำหนัก ห้าร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ด้ามจับของเขาก็จะประมาณ ห้า นิ้วนะคะ ทุกเล่มค่ะ ถ้าพี่ๆอยากเห็นรูปชัดๆเลือกดูอีกทีก็ทักไลน์ได้เลยนะคะแม่ค้าจะส่งรูปให้ดูในไลน์เนาะให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่า วันนี้มา สิบสาม เล่มค่อนข้างค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็แม่ค้าจะพูดเร็วแล้วก็บางท่านก็ฟังไม่ทันนะคะ ต่อไปเล่มที่สิบค่ะ กว้าง สองจุดสี่ ยาว สิบจุดสี่ สัน ห้า มีน้ำหนัก ห้าร้อย กรัมเล่มนี้นะคะ เป็นเหล็กรางรถไฟนะคะ เหล็กรางรถไฟก็คุณสมบัติคุณสมบัติก็จะเนื้อเหนียวค่ะ เนื้อเหนียว เนื้อเหนียวเนื้อกล้านะคะอ่าไม่มีปัญหา ไม่ค่อยมีปัญหาในการใช้งานหรือว่าในวิธีทำนะคะเขาก็จะ แข็งเหนียวค่ะ กระดาษก็ปาดไม่ค่อยเข้านะเพราะว่าเมื่อกี้ ฝนลงแล้วก็มันน่าจะชื้นนะคะ กระดาษชื้น <laughs> ปาดก็ไม่ค่อยเข้า ต่อไปเล่มที่สิบเอ็ดค่ะ กว้าง สองจุดห้า ยาว สิบจุดหก สัน หก มิลนะคะ น้ำหนัก ห้าร้อย กรัมเล่มนี้ค่ะ น้ำหนักของเขาก็ไม่หนักไม่เบานะคะ ประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบ กรัมก็จะพอดีเลยค่ะ ผู้หญิงก็ใช้งานง่ายนะคะ ชุดนี้ชุดเป็นน้ำหนักค่อนข้างจะเท่าๆกันหมดนะคะแม่ค้าก็จะให้ราคาเท่ากันหมดนะคะ เล่มละแปดร้อยบาทพร้อมฝักพร้อมส่งค่ะ กระดาษมันชื้นเมื่อกี้ถ้าจะโดนฝนนี่นะ ปาดไม่ค่อยเข้าเลยอะ เล่มที่สิบสองค่ะ กว้าง สองจุดห้า ยาว เก้าจุดเจ็ด สัน เจ็ด มิลน้ำหนัก ห้าร้อย กรัมนะคะ เป็นทรงออกปากตามเนาะ ดามบองไหมคะ ไม่ได้ทำบ่อยนะคะ เพราะว่า ทำชุดหนึ่งทำทีนึงก็ประมาณสิบยี่สิบเล่มไม่เกินเนี่ยค่ะ แล้วก็จะห่างหายไปกับด้ามบ้องนะคะ เพราะว่าด้ามบ้องเนี่ยค่อนข้างแบบว่า แล้วแต่คนชอบเนาะบางท่านก็ไม่ชอบด้ามบ้องนะคะ แต่บางท่านก็ถามหาด้ามบ้องอยู่เรื่อยๆนะคะแม่ค้าไม่ค่อยได้ทำบ่อยเพราะว่ามันค่อนข้างทำทำช้าค่ะทำช้านะคะ ก็นานๆจะทำมาทีละล็อตละสิบยี่สิบเล่ม แล้วก็ เอาจนหมดก่อนขายจนหมดก่อนถึงจะทำชุดใหม่นะคะ ต่อไปเล่มสุดท้ายค่ะเล่มที่สิบสองกว้าง สองจุดห้า ยาว สิบเอ็ดจุดหก ค่ะ สัน หก มิลน้ำหนัก ห้าร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่สวยมาก ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ ชุดชุดนี้นะคะ ก็ โทรมาค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง ค่ะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ทุกเล่มมีฝัก พี วี ซี ให้จัดส่งฟรีทั่วไทยปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะปาดกระดาษไม่ค่อยเข้าอ่ะเพราะว่ากระดาษมันชื้นอ่ะเมื่อกี้มันโดนฝน <laughs> แต่ถามว่าคมเนี่ยคมทุกเล่มค่ะ กระดาษมันชื้นอ่ะเนาะ ชุดนี้สิบสามเล่มนะคะแม่ค้าให้ราคาจากแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะแม่ค้าให้ราคาวันนี้แปดร้อยบาทพร้อมฝักพร้อมส่งทุกเล่มค่ะเป็นราคาโปรโมชั่นสำหรับวันพืชมงคลนี้นะคะก็ยังไงแม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะไปตลาดก่อนแป๊บหนึ่ง วันนี้ต้องขอวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ